วันนี้เป็นวันสอบนักธรรมประจำปี วันที่ 7 8 9 10 เฉพาะนักธรรมโทธรรมเอกธรรมตรีนี่สอบไปแล้วเมื่อ กลางพรรษา ออกพรรษาแล้วก็ที่สอบนักธรรมชั้นโท เดือนยี่เหนือแรม2 ค่ำ 3 ค่ำ 4 ค่ำ 5 ค่ำวันนี้เป็นวันสุดท้าย เสร็จจากสอบที่นี่ก็ส่งข้อสอบในเมืองให้จังหวัด จังหวัดก็ไปรวบรวมส่งกรุงเทพ ธรรมโทธรรมเอกนี่ตรวจที่กรุงเทพ
ครับ
ก็เป็นการวัดผลของภิกษุสงฆ์สามเณรเราที่เรียนมาตลอดทั้งปี ถ้าสอบผ่านชั้นโทก็ปีหน้าชั้นเอก
ครับ
แล้ว เป็นนักข่าวไป
กับสนามสอบวัดแม่สุก นักธรรมชั้นโท 20 รูป นักธรรม ชั้นโทห้องที่2 20 รูป
พาอยู่บนต้องสอบ
นักธรรมชั้นเอก 16 รูปห้องที่1นักธรรมชั้นเอกห้องที่2 21 รูป
ยกมา ยกเข้าสู่ที่ อยากจบเลย
โดยท่านหลวงพ่อพระครูวินิตวรการ เจ้าหน้าอำเภอแจ้ห่มวันนี้มาเป็นประธานกับผลสอบครับ
ม่วง 4 5 คนตัวทั้งมากนี่
แล้วงั้นผมก็ชงบอกครับเปลี่ยนแล้วเนาะ
3 เขียวนี่หัวเต็มเลย
พิจารณาคดีอาญา อันนี้ฟ้องมีอาญาเห็นไหม อันนี้ตัวกฎหมายอยู่พี่ อันนี้ตัวอธิบายอยู่พี่
วันนี้วันสุดท้ายนะก็ใกล้จะสำเร็จแล้วเดี๋ยวสัก ครู่หนึ่งก็จะ หมดเวลา การสอบในวันนี้ ครับวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพระครูวินิตวรการเจ้าหน้าอำเภอแจ้ห่ม มาเป็นประธาน หลวงพ่อท่านพระครูสันติพนรักษ์รองเจ้าหน้าอำเภอแจ้ห่ม มา ตรวจเยี่ยมวันนี้ด้วยครับก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน และขอให้พระภิกษุสามเณรทุกรูปที่สอบในวันนี้จงประสบความสำเร็จ สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาสาธุ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ที่นี้ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับชม รับร่วมอนุโมทนาบุญกับพระภิกษุและสามเณร ในโอกาสนี้ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ อายุวัณโณสุขังพลัง